จริงๆแล้วเกิดอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ
ครับ
พอเกิดมาได้ ไม่แน่ใจว่าจะปีกว่าๆนี้แหละมั้งแล้วก็มีน้องชายเกิดขึ้นมา ไม่รู้ว่าได้กี่เดือนนะครับ แล้วก็ แม่เขาก็แยกลุงแดง จากสระบุรีค่ายทหารไปอยู่ที่ สุรินทร์บ้านของยายทวด ต่อจากนั้นลุงแดงก็ไม่รู้เรื่องเลยว่า พี่น้องพ่อแม่เป็นยังไง จนกระทั่ง ถึงเวลาเข้าโรงเรียน ลุงแดงก็เข้าโรงเรียน จบแค่ชั้นป .4 จบแค่ชั้นป .4 ทั้งที่อยากจะเรียน แต่เราไม่มีเงิน เราก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้อยากจะเป็นทหาร
เหรอ
เหมือนพ่อมาเลี้ยงยายทวด ที่อยู่ด้วยที่เขาอุปการะเลี้ยงดูลุงแดงมานั่นน่ะ แต่ก็ไม่ได้ ลุงแดงสูงแค่158มันเลยไม่ผ่านก็ไป
ก็เลยไม่ได้เป็นทหาร
ไม่ได้เลยสมัครก็ไม่ได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้